สวัสดีจ้าลูกอีสานกาญจนบุรีจ้า คลิปนี้ลูกอีสานสิมาถ่าย ห้องน้ำไฮเทคนะจ้าสุขาไฮเทค สุขาไฮเทค วัดหลวงพ่อโตเนาะจ้ามาเบิ่งกันว่าเป็นจังไดเนาะจ้า เดี๋ยวพี่น้องสิงงว่าอันลูกอีสานคือมาถ่ายห้องน้ำให้เบิ่งเนาะ ห้องน้ำมันงามจ้ะลูกอีสานก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะบริเวณหน้าห้องน้ำเพิ่น จ้ะพี่น้องเบิ่งเอาเองว่าไฮเทคขนาดไหน ห้องน้ำไฮเทค
ติดใจแหละได้ซองนี้ได้คนถวายปัจจัย
งามบ่จ้ะพี่น้องนี่คือเข้ามาในบริเวณห้องน้ำแล้วเด้อ ห้องน้ำไฮเทคมากค่ะ บรรยากาศน่านั่งรอคิวเข้าห้องน้ำจ้ะ ดูสิไฮเทคแบบไหนห้องน้ำ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะลูกอีสานถ่ายห้องน้ำไฮเทคให้เบิ่งเลยจ้ะ ว่ามันไฮเทคแบบไหน นี่แหละจ้ะบริเวณห้องน้ำเพิ่นงามบ่จ้ะพี่น้อง ผู้บ่าวจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็น่าจะพี่น้องเนาะ ลูกอีสานเว้าผิดเว้าถูกประการใดก็ขออภัยขอโทษด้วยจ้ะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ลูกอีสานกาญจนบุรีนำแน่เลยค่ะ ก่อนคลิปไหนพอกันคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง